พี่เดียสู้สู้พี่เดียสู้สู้หนึ่ง สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีเหลืองอย่างเดียวนะเหลืองอย่างเดียวนะ เหลืองอย่างเดียวสามเก นี่วันนี้ไอเดียไอดูมาเที่ยวงาน แข่งเรือที่จังหวัดน่าน ก็เดี๋ยวดูพี่เดียอ้าวพี่เดีย โอ้ดูสิดูไปเลย โอ้ โอ้รถไฟไปแล้วรถไฟ อ้าวรถไฟจะชนกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้รถไฟจะชนหรือเปล่า โอ้ บายบาย อ๋อรถไฟมาแล้ว รถไฟจะชนกันแล้วรถไฟจะชนกันแล้วโอ้ บายบายจ้า ตอนนี้รถไฟกำลังมาแล้ว อีกรางหนึ่งหางยังไม่หมดเลยชนกันหรือเปล่า เกือบชน บาย โอ้ดิเขาออกแบบ โอ้ดิเขาออกแบบให้รางมันชนกัน จะชนกันไหมอุ้ยเกือบไป นี่รางเท่อะเท่เขาทำให้รางมัน เป็นเลข8ดูซิว่ารถไฟจะชนกันไหม จะชนหรือเปล่า อุ้ยเกือบไป รถไฟ โอ้ยดูอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์ ดูดิชิงช้าสวรรค์ก็มี โอ้ดูดิ โอ้ยมนุษย์ตัวเขียว นี่ปลาหมึกปลาหมึก นี่เขาบอกให้เลือกลูกดอกได้เราต้องเลือกที่หัวยาวๆไปยาวๆเอาไปเลย อ่ะ เอาละ ให้งนสู้ๆอ่ะ เดี๋ยวให้แม่เอาหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งละ
ต้องจ้องเดียวกันไหม
ไม่จำเป็นตรงไหนก็ได้
ข้างบนก็ได้ใช่ไหม
นายบนได้ล่างได้หมด หนึ่ง ต่อไปเดีย เจ้าเลย พี่เดียสู้สู้พี่เดียสู้สู้หนึ่ง สอง เฮ้ยเฮ้ย สีเหลืองอย่างเดียวนะเหลืองอย่างเดียวนะ เหลืองอย่างเดียวสามเก่ง
ไอ้ดูตุ๊กตาอะไรเลือกเลย
เลือกเลย
แม่เอาใหม่
ต่อไปแม่รอบที่สาม
สามรอบแล้วเนี่ย
แม่รอบที่สามเดี๋ยวก่อน
เอาอะไรก็ได้
หนึ่ง สอง อะไรเนี่ย ซุปเปอร์แมน มาเจอแบทแมนหน่อยสินี่แบทแมน
พ่อว่าซุปเปอร์แมนไม่มีความ
7 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เชิญจ้ะนะทางด้านนี้นะฮะบิงโกเกมนะเปิดทำการกันแล้วนะฮะ รอบแรกแจกบัตรฟรีเบอร์ฟรีให้ร่วมสนุกกันนะสนใจจะร่วมสนุกกับทีมงานบิงโกเกมนะฮะก้าวกันเข้ามาตามกระแสเสียงเลย นะฮะทางด้านนี้นะเปิดทำการกันแล้วนะกับทีมงานบิงโกเกมนะฮะแจกบัตรฟรีเบอร์ฟรีให้ร่วมสนุกกันนะฮะคนละ2 บัตร 3 เบอร์นะฮะก้าวกันเข้ามาด้านในเลยนะจ๊ะ
นี่ดูป้อนนมแพะ ตอนนี้ยังไม่เปิด นี่ตอนนี้พี่ไอเดีย
ได้แต่ละตัว
ขี่เรือไปแล้ว
อันนี้ไม่เด้งแน่นอนนะ
บ๊ายบาย
ถ้าเกิดเข้า9 3 ดอกได้ตัวใหญ่
โอ้สุดยอด
9ละตัวคุณพี่129ครับนี่39นี้พี่เอาตัวใหญ่เลย 9ผมไม่เด้งนะ ถ้าเกิดเข้าเลข9พี่ก็ได้เลย
ดอกที่หนึ่ง ได้ ดอกที่สอง ได้ ดอกที่สาม ไม่ได้ ดอกที่สี่ ได้ ดอกที่ห้า ได้พลาดหนึ่งนะคะ
มีด้วยเหรอปลาไม่ปัก
ง่ายผู้หญิงอยู่ข้างหน้าพี่
ปลายังไม่ปักปลาให้ดูหน่อยที่ปลาไงปลาไม่ปัก
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวปาให้ดู
ปลาให้ดูหน่อย
ครับ เดี๋ยวผู้หญิงข้างหน้าปาไม่ปักจับแบบนี้สะบัดแบบนี้พี่ดูครับ แค่นี้เอง
อ๋อจำได้ยังจำได้ยังสะบัดข้างใส่สะบัดด้านข้างใส่เอาด้านข้าง
สะบัดเอาด้านข้างไปอะพี่
เอาด้านข้างไปด้านข้าง
สะบัดเอาตูดเอาตัวตูดไปโดนตัวตูดครับพี่ดูครับ เห็นไหมแค่นี้เอง
โอเค เอาด้านข้าง
แล้วตัว
เอาด้านข้างนะเอาด้านข้างไป
ตรงนั้นเลย ปลาให้ลูกดอกวนๆพี่ ลูกดอกมันจะวนแบบนี้
เอียงข้างอย่างนี้
ดูครับ เห็นไหม
มันก็ต้องแหลมพวกนั้นอ่ะ
เดี๋ยวปลาลูกดอกวนดูพี่แค่นี้เอง
ลอง
ดูช้าๆพี่ครับ ยากตรงไหนแค่นี้เอง
เบาๆไม่ต้องปาแรงปาเบาๆแล้วกัน ลองหน่อย
จับไปครับเรียบร้อย ไม่พลาดนิดเดียวเอาด้วยอยู่ที่50 บาทผมให้4 ดอกเลยแถมให้ ปลาตรงลูกดอกมันจะบังคับให้ไปปักเราต้องปาสะบัดขึ้นไปปั๊บดู แค่นี้ ค่อยๆหยอดไป ปั๊บ นิดเดียว คุณแม่จับไปครับปั๊บ
เสียวว่ะดูดิเสียวโอ้โหไวยังเลย ไหวนะเนี่ย โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว
พี่นะมีเยอะครับ
นี่ไอเดียกับแม่เล่นบิงโก
ซอ 3ครับ
เล่นบิงโก
อ่ะลงมาครับ หมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข26 26ครับนะ แล้วต่อหมายเลขต่อไปครับนะ21ครับ21อ่ะลงมาครับ แล้วต่อหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข2 2ครับ หมายเลข2นะ แล้วต่อหมายเลข29ครับ29นั่นน่ะตัวเบลเลอร์เลย29 29ครับ
ไอเดียจับ
อ่ะล้วงมาครับ หมายเลขต่อไปครับ ล้วงไปครับ หมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข10ครับ10หมายเลข10นะฮะ10ครับ หมาย10ไออีกทีสิ แล้วต่อหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข24ครับ ฮะปิ่งโต จบเกมหมายเลข24ครับนะแนวตั้งแถวที่3 24 24 29 23หมายเลข23เบิ้ลปิ่งโต เลือกเลยครับที่ ไปต่อแล้วต่อหมายเลขหลักเดียวตัวเดียวครับหมายเลข1 1ครับหมายเลข1นะ แล้วต่อหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข8ครับ8มีระวางนะครับนะหมายเลข8นะฮะ ไปต่อแล้วต่อหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข12ครับ12มีระวางนะหมายเลข12นะครับนะ แล้วต่อหมายเลขตัวต่อไปครับนะหมายเลข21ครับ21นะหมายเลข21นะครับนะ21นะมีระวางครับ แล้วต่อหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข13
3
13ครับ ขอสาธุนะแล้วต่อหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข6ครับ6คุณแม่วางไป6นั่นแหละ ตัวเบลเลอร์เลยแผงสีขาว
ลบนะเดี๋ยวก่อน
แล้วต่อหมายเลขต่อไปหา ปิ่งโต แนวไหน ชี้ด้วย สี่แนวตั้งแถวที่4ครับนะหมายเลข1 8 13 12บิงโก ไป9 9รอบนี้มีเพิ่มเติมไหมครับด้านหน้านะครับนะยินดีต้อนรับด้วยนะสมาชิกหน้า แต่ว่าจะหน้านะครับนะแต่ว่าหน้าเลยนะ รอบที่3ไป3กระดาน20 บาทนะครับนะแต่ว่าจะหน้านะครับต่อแถวเข้า อินทวานะ12แล้วการจะหมายเลขต่อไปครับนะหมายเลข22ครับ32นะครับและ22นะครับ แล้วตามหมายเลขต่อไปครับหมายเลข23ครับ แล้วครับนะลูกแรกหมายเลขแรกนะฮะ
แป๊บเดียว
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข9
เล่นมันอย่างสนุกเลยนะครับตอนนี้ แต่ส่วนแม่ ก็เสียว
แล้วต่อไปหมายเลขต่อไปครับหมายเลข15ครับ
เดี๋ยวต่อไปก็ไปบ้านผีสิง
15นะครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดยั
15 ครับนะแล้วโชคนะครับนะ
ง แม่มืด
หมายเลขต่อไปครับนะ20
ดูสิ ลูกปลาด้วยนี่มันยังไม่มืดนะเนี่ย เดี๋ยวถ้ามืดนี้เขาจะเปิดไฟ โอ้ อะไรเนี่ย เอาไว้ตรงนี้เหรอ เอาไปให้แม่เก็บไว้ดีมั้งเอาไปให้แม่ไป เดี๋ยวเราค่อยมา เอาไปให้แม่นะไปเอาไปให้แม่ถือไว้ มีรูปอะไรบ้างเนี่ย โอ้มีไฟด้วยดูสิมีลูกปลา ไม่ได้ โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย ไปดู ดูสิ มิกกี้เมาส์หรือเปล่าเนี่ย อะไรตัวอะไร เป็ด เดี๋ยวถ้ามันมืดอีกหน่อยแล้วจะสวยนะเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่มืดเลย อ๋อดูนี่ดอกไม้ด้วย มีไก่ ไปดูไก่ นี่ไก่ มีคนตกปลาด้วย นี่ไก่ไหนไก่อยู่ไหน ไก่อยู่นี้ จ้าโอ้ดูคนตกปลา ดูดิ ดูดิ ชาวประมงตกปลาเนี่ย เปล่าดูปลาดูปลา โอ้เนี่ยนี่มีอะไรโอ้นี่คือแม่น้ำ คือแม่น้ำน่านดูสิ ขึ้นเลย โอ้ก็ทำอะไรเนี่ยโอ้คนเต็มเลย
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน ดูสิ